สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ไออยู่ที่โรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซด์นะคะ วันนี้เป็นวันที่สองสิงหา ซึ่งเป็นวันตรวจสอบสินค้าวันที่สามแล้ว เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมากมายเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเนี่ยถ้าเพื่อนๆมานะ อ่านี่งานนิทรรศการครั้งที่สองนี่ เราตั้งป้ายแล้วนะ สวยงามมากเลย อ่ะ มีอยู่ตามจุดมากมาย แล้วก็เช้านี้เนี่ย เดี๋ยวทางบริษัท พี ซี จี เอส อะค่ะ จะมาถ่ายทำสัมภาษณ์เนาะ ก็ภารกิจเราเช้านี้ก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านหลังเนี่ยเป็น setup กองถ่ายที่จะถ่ายของ พี ซี จี เอส สัมภาษณ์ป๊าป๊านะ เดี๋ยวมาดูว่า final แล้วจะออกมาเป็นยังไง สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของสองส่วนด้วยกันก็คือ พี ซี จี เอส อะค่ะ ได้มีผู้เชี่ยวชาญที่เป็น Senior Coin Grader ค่ะ ชื่อ มิสเตอร์เจอรี่ฟง ท่านนี้เป็น grader ระดับโลกเลยค่ะ จะมาตรวจสอบเหรียญให้ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงถึงสามโมงสี่สิบห้านะคะ วันนี้มีทั้งหมดสามวันด้วยกัน แล้วก็เป็นวันที่สาม แล้วก็วันที่สี่นะคะ ท่านมิสเตอร์เจอรี่ฟงเนี่ยค่ะ ที่โรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซด์ โต๊ะตรงนี้เลยนะ ถ้าเกิดใครมาต้องมาคิวนะ ว่ามาคิว แล้วก็มาต่อ มาดูว่าจะให้ตรวจอะไรบ้างนะ มาได้เลย แล้วตรงนี้ อุ๊ย อันนี้น่ารัก เอาป้ายมา เอามาติดตรงนี้เลยเหรอ <laughs> นี่น่ารักดีอ่ะ อันนี้อันใหม่ อันใหม่ สำหรับใครที่มา สำหรับใครที่มารอบสามโมงเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยว
สามโมงกิจกรรมเยอะ
สามโมงเนี่ยกิจกรรมเยอะ อ่า แล้วก็สามโมงเนี่ย ตรงนี้นะ ถัดจากโต๊ะ พี ซี จี เอส มา จะเป็นโต๊ะของพี่เป็ดนะคะ วันนี้พี่เป็ดจะมาแจกลายเซ็น แต่จะพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ อันนี้ อันนี้เป็นพี่เป็ดหรืออาจารย์เป็ดนะคะ ก็คือในรอบนี้เนี่ยมีการทำคอลเลกชันสแตมป์สยามรัชกาลที่แปดนะคะ ที่ได้ชนะรางวัลเหรียญทองนะคะ ที่ดีที่สุดในรอบสามสิบปีนะคะ ดอกเตอร์ขวัญชัดวงศ์จันทิพย์นะคะ แล้วพี่เป็ดเนี่ยจะมาแจกลายเซ็น เพื่อเป็นคู่มือการประมูลครั้งที่หกสิบหก ในเวลาสามโมงถึงสามโมงยี่สิบนะคะ ที่โต๊ะนี้ โต๊ะเหลืองๆนี้คือถ้าเพื่อนๆเข้าห้องมาเราจะแบบเจอโต๊ะเลย หนังสือบกขันอันเนี้ยมีจำนวนจำกัดมากๆเลยนะ มีผลิตมาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเล่มเท่านั้น เนี่ยค่ะ ให้ดู สำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อที่เอื้อเสรีได้ในราคาเล่มละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือจะสั่งซื้อผ่านไอที่ Lecture Book ได้เลยนะคะ ในนี้เนี่ยเป็น reference ข้อมูลที่เป็นสแตมป์รัชกาลที่แปดที่พี่เป็ดเนี่ยได้เก็บสะสมมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีอยู่ในเล่มนี้นะคะ ผ่านการประกวดรางวัลชนะมามากมายหลายที่เลย และนี่ก็คือเป็นสแตมป์ที่ คอลเลคชันรัชกาลที่แปดเนี่ยที่ดีที่สุดในรอบ สามสิบ ปีตามที่แบบได้บอกเลยเนาะ มีการการประมูลเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่ สาม สิงหาคม รายการแรกตอน เก้าโมงครึ่งเลยนะคะ ใครอยากใครชอบรายการไหนสนใจรายการไหนอะค่ะ มา มาตรวจสอบสินค้ากันได้ แล้วเดี๋ยววันเนี้ยพี่เป็ดอะจะมาแจกลายเซ็นที่โต๊ะนี้นะ ใครยังไม่มีเล่มปกแข็งหรือว่า หรือว่าแบบอยากได้ปกอ่อนเนี่ยก็มาติดต่อซื้อที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่เป็ดเนี่ยจะมาแจกลายเซ็นตอน สามโมง ถึง สามโมงยี่สิบ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
อันนี้วางไว้ก่อนจ้ะ
เดี๋ยวจะเอาไปทำคลิปสั้น วันนี้
จ้ะ
วัน วันนี้วันที่สองสิงหาคมกิจกรรมเยอะมากเลย มีอะไรอยากบอก ลูกค้าแฟนคลับไหมคะ
โอ้โหวันนี้ก็มี เอ่อ วี ไอ พี เรานะครับเอ่ออาจารย์เป็ดนะครับดรขวัญฉัตรนะจะมาให้ลายเซ็นในหนังสือ เอ่อคอลเลกชันของท่านนะครับเอ่อตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับรูปหล่อมากวันนี้มา ใส่สูทเต็ม นะฮะเอ่อก็
เรียนเชิญ
เอ่อเรียนเชิญนะครับ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้าจุดสองศูนย์ น.เท่านั้นนะครับ แล้วพรุ่งนี้จะเป็นวันประมูลของคอลเลกชันของท่านนะ อ่าพรุ่งนี้อาจจะยุ่งมากท่านอาจจะไม่มีเวลานะใครใครจะมาขอลายเซ็นท่าน
วันนี้วันเดียว
มาวันนี้วันเดียวนะครับ
เปิดโต๊ะให้เซ็น
เปิดตัว เซ็นเต็มที่เลยนะครับมีหนังสือปกแข็ง ออกพิเศษเพิ่งออกมาเมื่อวานนะเฉพาะคอลเลกชันของท่านด้วยนะฮะ เล่มละเก้าร้อยเก้าสิบบาทมาเชิญชมเป็นหนังสือที่ reference ที่ใครสะสมแสตมป์รัชกาลที่แปดจะต้องมีนะครับ
แท่นไอ้
ไม่มีไม่ได้นะครับเพราะสมบูรณ์มาก
ที่ที่ที่ทับ ที่ทับกระดาษอะเพาะ
ที่ทับกระดาษเหรออ๋อ
ลืมลืมบอกไปเลยเนาะ
ลืมไปว่าที่ทับกระดาษเอ่อมีที่ทับกระดาษด้วยนะอาจารย์เป็ดก็จะแจก
มีทับกระดาษด้วย อ่ะ
เอ่อเป็น มีเงื่อนไขนะครับตอนที่อยู่อาจารย์เป็ดเป็นที่ทับข้างในมีสแตมป์จริงนะ
อ่าอ่า
รอแปดยืนแล้วก็มีสแตมป์เอ่อรัชกาลที่แปดเป็นที่ทับกระดาษสวยงามมากนะครับราคาไม่ถูกนะครับ
พี ซี จี เอส วันนี้วันนี้สามโมงเนี่ยมีสองรายการก็คืออาจารย์เป็ดกับเอ่อ
สองรายการ
พีซี
พี ซีจี
จี เอสนี่กระเถิบมาเถิบ
เอส พี ซี จี เอส อ่ะถัดไป
พีซี จี เอส พี ซี จี เอส เนี่ยวันนี้ท่านมิสเตอร์เจอรี่ฝงอะค่ะเดินทางมาเนาะ
ครับวันนี้วันนี้มิสเตอร์เจฝงให้เกียรติมา
อืม
งานเอื้อเสรีนะครับเพื่อจะ มาดูเกรดนะฮะมิสเตอร์เจอรี่ฝงคือใครเจอรี่ฝงคือ Senior Grader ของ พี ซี เอส นะครับ ระดับโลกเลยนะครับ
อ่ะ
ผมไม่ผมยังไม่เคยพบท่านตัวจริงๆเลยนะพบแต่ในหน้าโซเชียล
นี่
ก็วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่จะได้พบท่านจะมา วันนี้จะมาแค่ สี่สิบห้า นาทีท่านเองนะ เวลา
สามโมงถึงสามโมงสี่สิบห้า
สามโมงถึงสามโมงสี่สิบห้า ใครต้องการเอาเหรียญอะไรไหมท่านดูเตรียมพร้อมเลยนะครับ มาคิวเลยนะครับ รับรองได้ไม่คิวไม่ได้ไม่ได้ดูแน่
จำกัดไหมว่ากับหนึ่งคนได้กี่เหรียญสามเหรียญปะ
ก็อยู่ว่าใครมามากมาน้อยเดี๋ยวเอ่อทางทาง
เดี๋ยวทางคนจัดคิวเขาจะแจ้ง
ทางจัดคิวจะจัดเองก็แบ่งๆกันไปเพราะท่านมาชั่วโมงหนึ่งพรุ่งนี้มาอีกชั่วโมงหนึ่ง
พรุ่งนี้มาสองรอบ
ว่า พรุ่งนี้มาสองรอบรอบละหนึ่งชั่วโมงนะครับ บุคคลระดับนี้เขาไม่ทำงานเยอะนะครับเขาทำงานแค่นี้
อย่าลืมมาคิวกันนะคะ
นะครับ หาความรู้ต้องการรู้ต้องการทราบอะไรอะไรไม่เข้าใจถามได้ พูดภาษาภาษาไทยก็มีล่ามนะครับ
อ่า
นะฮะภาษาอังกฤษภาษาจีนได้แน่นอนภาษาสเปนก็น่าจะได้ด้วยนะดีไม่ดีนะครับก็
ได้หมดอ่า อ่า เรียนเชิญ
เชิญเชิญนะครับเอ่อเป็น
วันนี้กิจกรรมเยอะจริงๆ
โอกาสดีที่ว่าครั้งแรกครั้งครั้งแรกนะมิสเตอร์เจอรี่ฝงมาเมืองไทย
โอเค
นะครับแล้วก็ประเทศอื่นก็ยังไม่เคยไปนะมาประเทศแรก อยู่กับอยู่แต่จีนกับฮ่องกงครั้งนี้ครั้งแรกที่ออกมาทางเอเชียนะก็เป็นโอกาสดีนะแล้วก็เอื้อเสรีก็รู้สึกภูมิใจมากที่ จะต้อนรับท่านนี่ณเวลานี้ผมยังไม่ได้เจอตัวท่านเลยเดี๋ยวกำลังรอว่าท่านจะมาเมื่อไหร่
เดี๋ยวรอกันรอบสามโมงเนาะสามโมงกิจกรรมแน่นจริงๆก็ต้องแบบมารอ
อ๋อแล้วก็ แล้วก็คนมาดูของทั่วไปนี่ก็จะเยอะมากเลย
อ่า
มีการถ่ายทำ
วันนี้วันนี้เดี๋ยวพ่อต้องถ่ายทำเดี๋ยวตอนเก้าโมงเนี่ยต้องถ่ายทำ
วันนี้เป็นพระเอกแล้วหน่อย
วันนี้เป็นพระเอกเนาะก็ พี ซี จี เอส เนี่ยก็ให้เกียรติให้เกียรติป๊าป๊าเนี่ยรับเลือกเป็นเอ่อเป็น expert ใน ในโปรเจกต์นี้เลยเนาะซึ่งปีเนี้ยเขาป๊าป๊าเป็นคนที่สองที่จะได้ทำข้างหลังเขาเซตเซตมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วตื่นเต้นไหมพ่อ อันนี้แบบต้องไป on สื่อแบบทั่วโลก
ตื่นตื่นเต้นไหม
<laughs> ตื่นเต้นหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
นะ
ตื่นเต้นแหละตื่นเต้นแหละ
ไม่เคยออกทีวีเหมือนกัน
ตื่นเต้นแหละ
นะ พาไปดูโปรเจกต์นะเออ ทีมงานก็เซตกันมาเป็นวันเลย
พ่อ พ่อตื่นเต้น เต้นนี่อันนี้คือทีม
นะเอาไปดูนี่
กล่อง
โอ้เดี๋ยวดู
กล่องนั้นมีคนถามมาหลายคนนะ
กล่องไหนเอาเอาพาไปดูหน่อยกล่อง
กล่อง
กล่องนั้นเขาทำให้พ่อด้วยเฉพาะมีชื่อพ่อด้วย
กล่องเนี้ยมีหลายคนนะถามเข้ามา
อ๋อวันนี้เรามีโพเดียมใหม่ด้วยนะ
งวดนี้เรามีโพเดียมใหม่นะตอนนี้ตั้งตั้งโชว์กัน
นะเอาแค่นี้
ตั้งโชว์กันเดี๋ยวพากลับมา
นะสำหรับพิธีกร
อ่า กล่องเนี้ยมีคนอะถามมาหลายคนเหมือนกันก็คือกล่องเนี้ยมันเป็นกล่องแบบสั่งทำพิเศษเนาะที่ทาง พี ซีจี
Custom made
เอส ได้แบบทำ
ใครอยากจะสั่งทำจะ
ทำให้ ให้ป๊าป๊า
จุกี่เหรียญกี่อะไรได้หมด
อันนี้แบบเราเอาเหรียญ sample มาใส่ให้ดูเนาะกล่องเปิดได้ ลิ้นชัก ใส่ได้เหมือนกัน
กล่องไม้อย่างดีนะ
ใช่หนักมากเลยอันเนี้ย สวยมากๆเลยนะคะ ก็
มี
ไม่รู้เขา
ปะชื่อให้ด้วย
เขามีชื่อให้ แต่ต้องดูว่า ถ้ามีคนสั่งทำเขาเท่าไหร่ ก็ต้องแบบถามถามมาที่เอื้อเสรีนะ เพราะว่าไอก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับ เป็น custom made อย่างเดียว
เนี่ย custom made รอบนี้เรามีทีวี มีจอให้ auctioneer ดู
อ่าพ่อค้าเริ่มเข้ามาแล้วพ่อค้ามาเตรียมตัว
ทีมงานทีมงาน วันนี้ทีมงานสวยๆทุกคนเลยอ่ะร้านค้าเริ่มมากันแล้ว เชิญไปแล้ว เดี๋ยวเราไปปฏิบัติงานกันต่อเนาะวันนี้หลายอย่างมากเลย
ได้ครับวันนี้หลายอย่าง โอเคเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเจอกันช่วงต่อไปครับ
บายบาย